สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับนะสิ่งที่ต้องระวังในปี 67 นะครับนะมีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับเรื่องแรกก็พูดถึงเรื่องสุขภาพนะหรือว่าอุบัติเหตุเนี่ยนะครับนะคุณเองเนี่ยถ้าในเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยต้องมีสติในเรื่องของการขับรถนะหรือว่าการไม่ประมาทนะบางทีมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเราหรอกบางทีคนอื่นเสือกมาประมาทใส่เรานะครับอันเนี้ยสำคัญมากสำหรับชาวราศีสิงห์นะยิ่งสิ้นปีแล้วด้วยนะครับขับรถนู่นนี่นั่นเนี่ยระวังไว้สักนิดหนึ่งอ้าวสิ้นปีแล้วอาม่ามาทวงถามสัญญาเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะอาจจะหลงลืมนะคนที่บ้านไปหรือเปล่านะบรรพบุรุษเรานะพ่อแม่เรานะครับนะอันเนี้ยสำคัญมากนะครับอย่าลืมให้เวลานะครับอาจจะโทรคุยหรืออาจจะเป็นการที่เราเนี่ยนะครับ พาท่านไปหาอะไรกินนะพาท่านไปวัดท่านอยากไปไหนก็แนะนำนะว่า take care ดูแลท่านสักหน่อยก็จะดีนะครับสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยพูดถึงอะไรเขาบอกว่าปัญหาที่ชาวราศีสิงห์เจอเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาที่คุณแก้ไขไม่ได้นะครับหรือว่าคุณพยายามแก้ไขแล้วมันไม่ได้แล้วมันก็เป็นภาวะอึดอัดคับข้องใจตรงจุดเนี้ยนะต้องดูไว้สักนิดหนึ่งเพราะมันเป็นเรื่องของจิตใจคุณอาจจะไม่ได้เห็นจากภายนอกมันอาจจะเหมือนเป็นบางเรื่องบางราวทำให้คุณจิตตกประสาทแดกอะไรประมาณนี้นะครับก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีสิงห์นะครับ